ครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับคือปลาแดงนะฮะ เป็นปลาแดงนะครับ ปลาแดงล้วนๆนะครับเมื่อสักครู่ไปซื้อมาตรงที่ แพปลานะครับที่เขาเพิ่งจะปลดออกมานะครับเพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนี่ตัวยังสดๆนะฮะ ปลาแดงที่หาดบางเบิดนี้กิโลละสี่สิบบาทนะครับเป็น ปลาที่เป็นมีลักษณะเนื้อเยอะนะครับแล้วก็ จะ เป็นปลาคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะฮะ ตัวนี้จะอร่อยกว่าปลาทูนะฮะราคา จะสูงกว่าปลาทูเล็กน้อยหรือบางทีก็อาจจะพอๆกันนะครับปลาทูนะฮะ นี่ครับ ตัวประมาณ อ่าหนึ่งขีดนะฮะตัวนี้เห็นในถาดนี่ครับ ทั้งหมดถาดใหญ่ๆนี่ฮะประมาณแปดสิบบาทนะฮะที่เห็นนี่ครับ ก็คือประมาณสองกิโลนะครับกิโลละสี่สิบ สองกิโลก็แปดสิบ เมื่อสักครู่ให้แบงค์ร้อยไปทอนมายี่สิบบาทนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่ามันคุ้มนะเพราะว่าเราออกไปหาเองไม่ได้ครับ สำหรับปลาพวกนี้นะฮะนี่ครับ สดๆอยู่เลยครับ ตายังใสอยู่เลยครับเนี่ย อันนี้วันนี้กะว่าจะทำทอดนะฮะเอาไปทอดเป็นเมนู ปลาทอดนะฮะอันนี้ฉู่ฉี่ได้นะครับ ทำฉู่ฉี่เนื้อเขาจะเยอะครับจะไม่ค่อยมีก้างเท่าไหร่ครับ ก็ ที่กรุงเทพก็เรียกปลาแดงนะครับแต่ที่บางเบิด ที่นี่เขาก็เรียกปลาแดงเหมือนกันครับ ปลาบางชนิดจะเรียกไม่ชื่อไม่เหมือนกันนะครับสำหรับภาคกลางแล้วก็ ท้องถิ่นนะฮะชาวเลนะครับบางทีเรียกคนละอย่างกัน แต่นี้เรียกตรงกันนะครับก็คือปลาแดงนะครับ จะมีครีบอยู่ด้านบนนะฮะนี่ครับครีบ นี่ครับจะมีครีบ ไว้ป้องกันตัวนะด้านบน จะเป็นลักษณะใสนะครับแล้วก็มีหนามแหลม อยู่ด้านสัน ลำตัวเหมือนปลาทั่วไปนะครับ ก็จะมีครีบหน้านะฮะ แล้วก็จะมีตานะครับ ปลาตัวนี้ก็จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับถ้าเวลาเขาอยู่นะก็อยู่กันเป็นฝูงเป็นร้อยๆตัวพันตัวนะครับ ก็อยู่กันฝูงใหญ่นะครับ ก็ถ้าว่ามันติดอวนก็ นี่ครับวิ่งชนอวนก็ติดกันมาเยอะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เยอะนะครับไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ แต่ที่เอามานี่ก็คือว่าเห็นว่าเออ มันน่าทานมันสดดีครับก็เลยเดี๋ยวจะเอามาทอดนะ เดี๋ยวสักครู่จะมาทอดให้ให้ชมนะครับ ครับผม ขอทะลุทัวร์ครับ ปลาแดงครับ